โอเคนะครับผมขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับก็เมื่อวานนี้มีปัญหาอย่างหนักเลย ก็คือว่าตัวอินเทอร์เน็ตผมเนี่ยเราเตอร์ในห้องผมเนี่ยเละนะครับก็คือว่ามันมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมจนผมต้องaccess IP เข้าไปนะครับแล้วก็ไปซนนิดนึงนะครับก็คือตอนนี้ต้องรอแก้อยู่นะครับผมก็เลยเมื่อวานเม้งแตกนิดนึงนะก็เลยแบบว่านอนดึกมากนะครับโอเคนะผมลองกินตัวแรกกันนะครับเป็นตัวนี้ก็ซองหนึ่งแล้วก็เวย์ซองหนึ่งนะครับ whey isolate นะเปลี่ยนการกินวันที่2แล้วเดี๋ยวผมลืมเปิดหุ่นให้ดูผมเปิดหุ่นให้ดูก่อนปึ๊บอันนี้เป็นหุ่นของผมวันที่14ป่ะวะ3หรือ14ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยมันทำไมผมรู้สึกว่า ก็สามารถดูได้นะครับผมแต่ผมลดอาหารไปตอนเย็นนะไม่ได้กินข้าวตอนเย็นเหมือนกับซีบๆซูบๆยังไงไม่รู้ต้องไป weight ออกผมว่าเดี๋ยวลองเก่งดู เริ่มมี cut แบบงงๆนะ <laughs> ก็ยังแบบมี belly fat อยู่นะ ปึ๊บ เรียบร้อยตัวแรกนะครับตัวที่สองเป็นไขมันดีครับ ตัวที่สามวิตามินครับ เรียบร้อยนี่เป็นตอนเช้ามีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเห็นได้ชัดนิดนึงนะครับ คือช่องท้องมันเล็กลงนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการไปเล่น weight เพิ่มอะไรเงี้ยมันจะทำให้มี cut มากขึ้นแล้วก็ burn ไขมันมากขึ้นผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเดี๋ยวก็ไปดูกันครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวประมาณข้าวเที่ยงกันเลยนะครับเพราะตอนนี้มันเที่ยงนิดๆแล้วนะครับเอาละผมตอนนี้เป็นเวลาเกือบ3 โมงแล้วนะครับผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จนะครับวันนี้เนี่ยมีหลานๆผมมานะครับก็คือว่าเป็นหลานผมแล้วนะครับผมมีหลานแล้วนะครับก็หลายคนมาก 4-5 คนเลยนะครับก็มางานตรุษจีนกันนะครับผมก็จะกินมื้อต่อไปนะครับผมมื้อที่เพิ่งผ่านมานะครับผมมื้อเช้าที่ผมเพิ่งกินเนี่ยที่กินตอนเที่ยงมันจะเป็นอาหารเสริมใช่ไหมครับผมพวกนูติโปพวกอะไรเงี้ยแล้วก็ผมกินไข่5ฟองนะครับผมโฮลวีต3แผ่นนะครับซึ่งโฮลวีต3แผ่นมันก็ประมาณสัก20กว่ากรัมกลางๆนะครับ30 กรัมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวตอนมื้อนี้นะครับผมจะกินคาร์โบไฮเดรตเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมเพื่อที่ทำให้แบบดูแบบไม่สโลสเลเกินไปนะครับแล้วก็อีกแป๊บนึงก็กินเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมเป็นโปรตีนนะครับให้มันครบนะครับก็เดี๋ยวผมจะกินไก่ถ้าที่จำได้ผมจะกินไก่ประมาณสัก200 กรัมนะใช่ไหมครับ200 กรัมเนาะแล้วก็กินอีก200 กรัมนะอีกสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมก็ตอนเย็นเนาะก็ไม่ใช่ตอนกลางคืนนะครับผมก็คือว่าก่อน6โมงอะไรประมาณนี้นะครับหลัง6โมงนี่คือก็จะเล่น weight เล่นอะไรแล้วนะครับวันนี้ผมจะพยายามเล่นให้ได้นะครับผมถึงแม้ว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปหมอเองก็ตามนะครับก็กินทางเสริมไปก่อนนะครับเป็นตัวบล็อกนะครับผมคือตัวบล็อกตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกผมกินตอนเย็นใช่ไหมตอนนี้ผมเปลี่ยนละผมไม่กินตอนเย็นนะครับผมกินตอนเที่ยงแทนนะครับซึ่งมื้อเที่ยง2 เม็ด <laughs> ซึ่งทางเทคนิคแล้วเนี่ยมื้อเที่ยงเนี่ยผมยังไม่ได้กินนะครับเพราะว่าผมเพิ่งกินมื้อเช้าไปเองนะครับไอ้ไข่5ฟองนั่นคือเหมือนกับว่าเสริมจากอาหารเสริมอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมให้มันโปรตีนมันมากขึ้นนะครับโอเคนะ2 เม็ด ก็เรียบร้อยนะผมวันนี้หุ่นเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับเริ่มมี cut ให้เห็นบ้างเล็กน้อยนะผมไม่รู้ผมผอมลงหรือเปล่า <laughs> นะผมก็อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมโอเคนะผมขณะนี้เวลาประมาณ5:30 นนะครับก็เราจะมากินตัวไขมันดีเพิ่มนะครับก็ความลับอันหนึ่งที่ทำให้แบบว่าผมคุยกับโค้ชแบบเจ้ายักษ์ใหญ่มาเนี่ยครับก็บอกว่าไขมันดีเนี่ยมันช่วยทำให้เราไม่หิวได้นะครับผมซึ่งเขา recommend ว่านะครับผมให้แบบกินตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะครับผมแต่ว่าไม่ควรจะกินเยอะไปนะครับอาทิแค่ช้อนหนึ่งมากสุด2ช้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อตอนแบบตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้กินข้าวเย็นเหมือนผมนี่แหละครับผมเหมือนกับว่าตอนเย็นเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินมากินอีกทีหนึ่งเป็นมื้อตอนเย็นๆแล้วอย่างเงี้ยนะครับผมหลังเล่นอะไรเงี้ยก็ไม่กินนะครับก็เป็นไขมันดีอย่างงี้นะครับผมตัวนี้ คือผมกะจะซื้อมาเหมือนกันนะไอสกัดเย็นนั่นนะครับผมแล้วก็กินช้อนหนึ่งตอนแบบตอนหลังเล่นเวทอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรืออาจจะตอนก่อนนอนอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยผมก็เล่น weight นะครับ พรุ่งนี้เนี่ยผมต้องไปมอนะครับผมไปทำงาน research นะครับ แล้วก็ผมเพิ่งกินตัวไก่ไปประมาณ 250 กรัมนะครับผม แล้วก็ข้าวเล็กน้อยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมมองว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยพอแล้ว แต่ว่าไอตัวโปรตีนเนี่ยก็เล่นเสร็จอะไรเสร็จกินเวย์กินนูติโปอะไรไปต่อนะครับผม แล้วก็ตาม step ตามอะไรเงี้ยนะครับผมยังรู้สึกว่าไม่ได้หิวอะไรมากมายนะก็ถามว่ามันมีการผอมลงไหมก็เล็กน้อยนะผมไม่รู้อะ <laughs> ด้วยให้ทุกท่านดูเองนะหุ่นของผมวันที่เท่าไหร่วะผมไม่กินอาหารเย็นมาวันนิดๆนะครับ หุ่นของผมก็ไม่รู้ว่าแตกต่างจากอันเดิมขนาดไหนนะครับ ก็ให้ทุกท่านเป็นคนตัดสินเอาเองนะ แต่ว่าดูจากท้องดูจากอะไรก็ยังอ้วนเหมือนเดิม <laughs> โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันทีตอนเล่น weight นะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา4ทุ่มนะครับ3ทุ่มเกือบ4ทุ่มแล้วก็มีความผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ <laughs> คือหลังจากที่ผมตัดมื้อไปมื้อหนึ่งเลยเนี่ยครับผมเป็นการลดแคลอรี่นะครับผมแล้วก็จากเคยกินโปรตีน 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น 1.5 ถึง 1.7 อะไรประมาณนี้นะครับผมมันลดลงค่อนข้างจะเยอะนะครับพอเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันค่อนข้างจะโอเคนะครับผมมันก็โอเคขึ้นนะแต่เหมือนกับว่ามันไม่ได้ขี้เกียจนะเพียงแต่ว่าเหนื่อยๆมันเหมือนกับว่าเวลาผมเดินอะไรเงี้ยนะครับผมเวลาผมเดินปุ๊บเนี่ยผมก็จะแบบรู้สึกว่ามันใช้แรงนะครับผมเหมือนกับว่าใช้แรงผิดปกติอะไรประมาณนี้มันงงๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเหมือนกับเราเดินไปแล้วก็ใช้แบบแคลอรี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมอันนี้เหมือนกับแคลอรี่มัน deficit อยู่อะไรพวกนี้นะมันก็เลยรู้สึกว่าแปลกนะผมไม่รู้ว่าผมผอมลงอะไรหรือเปล่าก็สามารถดูได้นะครับ <laughs> ไปเทียบกับวันแรกนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือค่อนข้างงงเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้มันลดอะไรไปยังไงนะครับแล้วตอนนี้รู้สึกมีอาการหิวเล็กน้อยนะครับผมไม่ได้หิวไส้กิ่วนะครับผมแต่ว่าหิวเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมากินโปรตีนกันเลยนะครับผมปึ๊บ แล้วกินกับเวย์ด้วยนะครับผมคราวนี้เนี่ยวันนี้ผมจะกินกับมัทฉะด้วยตอนกลางคืนเหมือนเดิมสูตรเดิมนะสูตรเดิมกับเมื่อคืนนะคือผมหลับเรื่องของเรื่องนะครับผมก็คือว่าพอทำงานไปปุ๊บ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 ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยพอเขาเรียกว่าเหมือนกับคาร์โบไฮเดรตมัน deficit ไปค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับผมมันก็เลยแบบแล้วก็หลับนะหลับไปแป๊บนึงเลยอาจจะเป็นเพราะเมื่อวานผมหัวเสียด้วยนะอินเทอร์เน็ตเราเตอร์อินเทอร์เน็ตผมมีปัญหานะผมแบบเม้งแตกแบบไม่ได้นอนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ใส่ชาเขียวผงชาเขียวไปด้วยนะครับก็เลยอยู่ๆก็เลยหลับไปเติมไปเอาชิบหาย3 ทุ่มนะไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับก็ผมก็ไม่รู้จะบอกโค้ชผมยังไงเลยนะครับคือเนี่ยเดี๋ยวสักพักผมก็ต้องไลน์บอกโค้ชผมว่า มันเกิดความผิดพลาดนิดนึง <laughs> ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคือผมไม่เคยกินน้อยขนาดนี้นะอันนี้คือแบบคือกินเหมือนตอนแบบไม่มีกินเลยนะครับผมคือเหมือนกับกินน้อยมากอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ปัดเป็นอาหารเสริมหมดเลยอย่างเงี้ยคลีนิโปเพิ่มเป็นซองนะเพื่อความนัวนะครับนัวให้สุดนะครับโปรตีนเพิ่มอีกเป็น 48 กรัมนะครับกินแบบไม่กลัวเปลืองเลยนะ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำมาปุ๊บ เรียบร้อยนะครับก็ต่อมานะครับก็กินเป็นตัวยาถ่ายไปเลยนะครับผมผสมไปรอบเดียวนะผมมันจะจบๆไปเลยนะครับคือหลังจากเมื่อวานกินผสมไปแล้วก็รอดนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เลยวันนี้ก็จัดผสมอีกรอบหนึ่งนะสูตรเดิมนะผมเข้มๆนะ เรียบร้อยเนี่ยเอาแค่แบบความรู้สึกง่ายๆนะผมยกยกกินยกกินยกกินเนี่ยมันรู้สึกเลยว่าตรงนี้มันโดนใช้เลยทั้งที่แบบว่าผมแบบไม่เคยรู้สึกเลยเข้าใจผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะคือเหมือนกับว่าผมยกอย่างเงี้ยปุ๊บมันรู้สึกเลยว่าตรงนี้โดนใช้อะไรเงี้ยโดนแบบมีเขาเหมือนกับว่ามี tension อย่างเงี้ยครับผมถึงกับตอนยก weight อะไรเงี้ยทั้งที่แบบว่าปกติแล้วเบาขนาดนี้มันไม่น่าจะมีเหตุผลแบบ <laughs> ให้เมื่อยหรืออะไรนะผมมันกลายเป็นเมื่อยง่ายไปนิดหนึ่งนะครับก็ไม่รู้เป็นไรนะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม report ให้ฟังแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปเจอทีกันตอนนอนนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มเต็มท้องแล้วอิ่มแล้วนะไปเจอกันนะโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาตีสอง ตีสองครึ่งนะครับก็ นั่งแก้งานนั่นอะไรเยอะเลยนะครับเพราะ พรุ่งนี้แต่ผมตื่นมา cardio แน่นอนนะครับผมก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุดนะครับพรุ่งนี้ผมไปมอประมาณสักออกประมาณสักแบบ10โมงเนี้ยนะครับผมก็ตื่นมา8โมงนะครับผมแล้วก็มา cardio เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็กินข้าวนู่นนี่นั่นนะครับผมวันนี้เนี่ยลองดูทั้งหมดทั้งปวงก็คือว่ามันรู้สึกเฉยๆครับว่ากล้ามเนื้อมันมีการใช้งานอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าปกติแล้วผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับคุณรู้สึกวันแรกเนาะความที่ตัดแคลอรี่ไปค่อนข้างจะเห็นผลนะครับผมเห็นผลชัดเจนเลยนะครับอันนี้คือหุ่นของผมนะผมไม่รู้วันที่เท่าไหร่เหมือนกันนะ <laughs> น่าจะวันที่10กว่าหุ่นผมนะครับถามว่ามันรู้สึกว่ามันกระชับขึ้นไหมก็รู้สึกว่ามันกระชับขึ้นนะครับผมคือจริงผมอาจจะ volume โชว์เลยแต่ว่าอันนี้หลุดแน่นอนเลยนะครับก็ตรงช่วงตรงนี้อะไรเงี้ยก็เริ่มหายไปบ้างนะครับผมก็อาจจะต้องมีการออกกำลังกายเพื่อเอาออกอะไรเงี้ยนะครับผมก็ตอนนี้การกินอะไรต่างๆมันพร้อมมันเริ่มพร้อมแล้วนะครับผมก็คือว่าผมลองดูแล้วนะครับคือการกิน supplement ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผมซึ่งตัวที่ผมกินอยู่เนี่ยมันถูกออกแบบให้ทำงานโดยเฉพาะด้วยนะครับผมคือเหมือนกับว่าไม่ต้องกินอาหารสดเยอะขนาดนั้นนะครับผมกินแค่มื้อเที่ยงมื้อเดียวนะครับผมอาจจะมื้อดึกเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับผมมื้อเช้าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมลองแล้วก็โอเคนะครับแต่จะลองไปหลายๆวันนะครับลองตอนที่ผมเล่น weight ออกกำลังกายนี่นั่นนะครับผมดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับผมแล้วมันจะไปได้รอดขนาดไหนนะครับผมเพราะว่ากินค่อนข้างจะน้อยมากเลยดูหุ่นผมเนี่ย แต่ว่ามันเห็น cut อยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเห็น cut อยู่นะทำเป็นเล่นนะเนี่ย <laughs> คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะเห็น cut จากนั้นนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็จะตอนนี้ไม่กินไอเดียนะครับตอนสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผม เป็นผมเรียกว่ายานอนหลับกันผมไม่เรียกว่าชื่ออย่างเป็นทางการเขาเรียกว่าอะไรนะไอเดียอะไรก็สักอย่าง400 มิลหมดเลย <laughs> คิดทำงานจนลืมกินน้ำเลยก็กินเผื่อไปนะครับผมก็อันนี้เป็นของผมนะครับเดี๋ยวจะเล่น weight ปุ๊บมันก็จะมี cut มากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีการ firm มากขึ้นแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ good night นะครับผม